ไหว้พระหลวงพ่อดำเสร็จเดี๋ยวไปขอโชคกับขอลาภ กับแม่ตะเคียนอยู่ตรงนู้นแม่ตะเคียนตรงนู้น <coughs> อ่า สวัสดีทุกคนงวดที่แล้วได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ออกศูนย์สอง แปดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งงวดที่แล้วนะ แล้วงวดนี้เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ นะแม่ตะเคียน อ่าแป๊บหนึ่งเคียน <coughs> น่าจะเป็นเก้านะ เก้าหรือหกหก หล่นลงมาตัวนี้เอาใหม่เอาใหม่
ฮะ
ฮะ
ได้เลขอะไร
ได้ตัวแรกเก้า เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกสองตัว
เออเอา
เอาอีกสองตัวผมว่า
เออเอา
อ่าเดี๋ยวนะ <laughs> ดูก่อน ตัวแรกได้เก้าเอ้ยได้หกเมื่อกี้ได้หก อ้าวลงมาเลย
เอาออกทีละสองตัวเลย
เออนี่ลงมาปุ๊บปุ๊บเลย
เสียงเอา
เลขอะไรบ้าง เลขแปด
แปดหกแปด
ห้าห้ากับแปด
ห้าแปดแปดห้า
มันหกหก
หกแปดห้า
หกห้าแปด
หกแปดห้า
หกแปดห้าหกห้าแปด
เออ เออ
เลยจะเอาห้าหกแปดก็ได้
เออ
นะ
ค่าค่าแค่สองตัวนะห้าแปดห้า
แปดห้าหกแปดด้วย
นะ
อืม เดี๋ยวออกหกแปดแล้วทำไงอ่ะ <laughs> เอาหกเป็นเก้าด้วยป่ะ <laughs> เอองวดที่แล้วได้ศูนย์หนึ่งออกศูนย์สอง อ่าอ่าสาธุสาธุ
ใต้ดินไม่ชอบค่ะ
อืม
ใต้ดินไม่ค่อยเล่นนะ
เอาลอตเตอรี่ใช่ไหมอะไรก็ได้
โอ้อ่าใบสองใบ
หก ห้าแปด หกห้าแปดสามตัวแล้วไปจับเอาเอง อ่ะ สาธุงวดเนี้ย ปัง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 นะแม่ อ่า วันที่สิบหก ตุลาคม อ่าสาธุสาธุ